จังหวัดร้อยเอ็ดจัดพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนการศึกษา และพัฒนาศักยภาพผู้พิการทางการเห็น โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดร้อยเอ็ด วันที่ 13 พฤษภาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา 9 นาที นายชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุนการศึกษา และพัฒนาศักยภาพผู้พิการทางการเห็น โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดจังหวัดร้อยเอ็ด ที่วัดวิมลนิวาส ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายชูศักดิ์ ราชบุรี นายพิชยา ตุระซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด โรงพยาบาลร้อยเอ็ดธนบุรี ภาคเอกชนและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก ได้รับความเมตตาจากพระครูวิมลบุญโกศล เจ้าอาวาสวัดวิมลนิวาส ประธานมูลนิธิบุญโกศล เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ทั้งนี้คณะกรรมการสถานศึกษาพร้อมด้วยครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดร้อยเอ็ด และผู้มีอุปการะคุณได้จัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสนับสนุนโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดร้อยเอ็ด จัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นข้างด้านทางการศึกษาคนตาบอดสนับสนุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่บกพร่องทางการมองเห็น การพัฒนาศักยภาพ การเตรียมความพร้อมและทักษะการดำรงชีวิต การฝึกอาชีพให้แก่เด็กพิการ รวมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์ แหล่งเรียนรู้และอาคารสถานที่ให้แก่เด็กพิการในจังหวัดร้อยเอ็ด มูลนิธิมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สาขาจังหวัดร้อยเอ็ด ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเพื่อเป็นมหากุศล และสมทบทุนการศึกษาของน้องๆ ในการจัดหาสื่ออุปกรณ์การเรียนและพัฒนาศักยภาพผู้พิการทางการมองเห็น โดยสามารถร่วมทำบุญได้ที่โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาร้อยเอ็ด เลขที่บัญชี 411-3-42311-3 ชื่อบัญชีโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดร้อยเอ็ด ทำบุญอุ่นใจได้ลดหย่อนภาษี 2 เท่า หรือติดต่อได้ที่เฟซบุ๊กโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดร้อยเอ็ด ได้อีกทางช่องทางหนึ่ง คมกฤษ พวงศรีเคน ข่าวภาพจังหวัดร้อยเอ็ด PP News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID Line ต้น TON0648370198 ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID Line ต้น TON0648370198
สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ 102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID Line TON0648370198 98 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 098 389 4577 099 349 6888 ID Line TON 0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098 389 4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม